สวัสดีครับ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณทางเพจตลาดนัดหัวดอนะครับ แล้วก็จะมานำเสนอ สินค้าตัวใหม่เลย หมี่กรอบโบราณครับผม การันตีโดยป้าแอบนี่ สินค้าใหม่มาแรงครับ ตัวนี้ก็จะมี 3 รสเหมือนเดิมครับรสแรกก็คือเป็นรสดั้งเดิมเนี่ย เขาการันตีมาว่า ใส่ส้มซ่า ส้มซ่าที่เราสามารถกินได้ทั้งเปลือกทั้งผลมันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจะผสมไปในกับรสดั้งเดิม
เขาจะฝานเป็นแบบเหมือนอันเล็กเป็นเสี้ยวๆเล็กๆใช่ครับ
อ๋อผสมอยู่ในนี้เลยเนาะ ก็จะได้ กลิ่นของ
แต่อันนี้คือเป็นของสัมมนาคุณจากเมียพี่กรณ์นะครับ พี่แจ็คนั่นเองนะครับ
อ๋อ
พี่แจ็คสัมมนาคุณมาให้นะครับอันนี้
อ๋อ โอ้ย ที่รักนี่แอบเซอร์ไพรส์เอ้ยไม่ใช่พี่แจ็คนี่แอบเซอร์ไพรส์
<laughs> ใช่ครับ ครับ ผู้หญิงคนไหนที่ดูแลดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับทิ้งไปไม่ได้แล้วนะครับคนนี้
จริงจริงจริงหายากครับใช่ใช่คนที่
ใช่ครับ
ยอมเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเราก็เนาะ
ใช่ครับ
นิดนึงนิดนึงหายากครับโอ้โชคดีนะเนี่ย ส่วนรสที่2จะเป็นรสมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้ครับก็สังเกตง่ายๆเลยใครที่ชอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะมีผสมก็คนอุ้ย
อ่า
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ติดเกือบเต็มกล่องเลย
อืม
ส่วนรสสุดท้ายครับรสสุดท้าย นี่เลยสีแดงๆเป็นรสมะเขือเทศครับ ก็จะมีส่วนผสมของผิวของมะเขือเทศผลมะเขือเทศที่เป็นอบแห้งด้วยเนาะ
น่าดูจากข้างๆกล่องนะครับก็จะมีมะเขือเทศเนื้อมะเขือเทศแทรกอยู่เห็นไหมครับนี่ข้างๆข้างๆไปก่อน
นี่
นี่ครับเนี่ยข้างๆตามชั้นเห็นไหมครับ
ไปเลย
อ่า
อ๋อ
ก็จะมีเนื้อมะเขือเทศแทรกไปด้วยนะครับไม่ได้มีแค่โรยหน้าข้างบนอย่างเดียวนะ
ได้ครับ โอเคอ๋อมีอยู่ข้างในด้วยเนาะ
ใช่ครับมีอยู่ข้างในด้วย
อ๋อไม่ใช่แค่แต่งให้สวยงามนะเขาผสมหมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งใส่ส้มซ่านี่อยู่ข้างในเต็มๆเลย เอาอะไรดีเราเอาเป็นรสดั้งเดิมดีกว่าเนาะ
ครับเดี๋ยวลองรสดั้งเดิมก่อนนะครับ
โอเค
มันก็เหมือนความรักครับต้องลองจากอะไรที่ต่ำที่สุดก่อน
ไม่ใช่ตอน <laughs> เริ่มต้นจากศูนย์
อ๋อเริ่มต้นจากศูนย์แล้วเอาใหม่เอาคำใหม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับตอนนี้ก็เหมือนความรักของพี่แจ็คที่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ
อืม
เราเริ่มจากดั้งเดิมก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไปแบบ
เพิ่มขึ้นเป็น
เป็น
step step เนาะ
เป็นสีชมพูหน่อยก็เป็นมะเขือเทศ
อร่อยนะแล้วก็มีความเปรี้ยวน่าจะเป็นส้มซ่าเนาะเปรี้ยวๆหอมๆอร่อย
ครับ
เออใช่เนี่ยได้มาละ ได้กลิ่นส้ม ขึ้นจมูกเลยครับอร่อยอร่อย เอออร่อยอะเขาเข้าใจ mix เนาะ แต่อีกรสหนึ่งเดี๋ยวให้ชิมอีกรสหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็
เป็นมะเขือเทศ
ความลับก็สุกงอมแล้วครับเป็นสีชมพูนะครับตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เออพี่ ชอบตรงที่แบบบางคนแบบเจอครั้งแรกก็คือให้เต็ม100เลยแล้วค่อยลด90 80แต่นี่แกเริ่มจาก1แล้วเพิ่มเป็น2 เป็น3 เป็น4เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เริ่มจากหนึ่งก่อนนะครับ มีให้เลือกมีให้เลือก
อย่างเนี้ย รักจริงรักนานนะเนี่ย ถ้าใครให้แบบเจอแรกๆอะครับให้100%อะเชื่อเหอะต่อไปลดลงน้อยกว่าเดิมแน่นอน นี่ก็อร่อยหวาน แต่ได้ความเป็นกลิ่นของมะเขือเทศด้วยนะพี่ชอบที่เขามิกแบบ พวก ผิว อย่างนี้ก็ผิวส้มซ่าเนาะ
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นเนื้อของมะเขือเทศผสมเข้าไป
ก็จะเป็นแบบ ออกเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
ใช่เปรี้ยวๆหวานๆ
ตัดตัดกันหน่อยนะ
โอ้สาวๆหรือชอบมะเขือเทศนี่อย่างเงี้ยแนะนำเลยครับ
สาวๆน่าจะชอบคนกินอยู่นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ชอบตัว
จริงเปล่าจริงเปล่า
มะเขือเทศนะครับ
อย่าเล่นกับไฟนะเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ชอบความคิดต่างเขาอะครับ ชอบความต่างเขาที่ โอเคเบสก็คือมีกรอบโบราณแต่เขา adapt เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ฉีกออกไปนิดนึงแต่ยังความเค็มยังคงความเป็นหมี่กรอบอยู่นะครับ
ไม่แข็งไปไม่เหนียวไปนะครับอันนี้กำลังพอดี
อร่อย ไม่เหนียวเลยครับ กรอบกรอบดีกว่า โอ้โหนี่เนื้อมะเขือเทศ
นี่จริงๆแล้วเขาเหมือนกับโฆษณามาว่าถ้าเอามีดตัดเป็นชิ้นจะกินได้ง่ายแล้วก็
อ๋อแบ่งเป็น
นี่ครับใช่ใช่ใช่
เหมือนลูกเต๋าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
หรือเอาส้อม แบบว่า
ซ่อมจิ้มใช่ไหมกินทีละชิ้นละชิ้นเหมือนผลไม้ใช่ไหม
จิ้มจิ้มจิ้มไปใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นครับ
ก็น่าจะได้นะเพราะดูดิ เขาเกาะกันแน่นมากเลย
เนี่ยครับ นี่
ไม่ได้อารมณ์นะไม่ได้อารมณ์ให้มันพองนะนี่คือแน่นจริงๆดูสิเนี่ย
อืม
โอเค ยังไงฝากด้วยนะครับ พี่ๆนะครับเพื่อนๆหรือน้องๆหลานๆก็ได้นะอยากกินดูทีวีนู่นนั่นอยู่บ้าน ติดตามได้ครับสั่งได้นะที่เพจ ตลาดนัดหัวดอหรือไม่
พี่แจ็คอันนี้ก็ซื้อมาให้พี่กรณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจที่อยากกินเหมือนที่พี่แจ็คซื้อให้พี่กรณ์ก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับ
เพจตลาดนัดหัวดอเนาะ
ใช่ครับ
หรือ inbox เป็นเพื่อนกับกรก็ ฝากกรซื้อได้ครับเดี๋ยวติดต่อให้แล้วเดี๋ยวจะส่งให้ทางน้องๆแอดมินเขาจัดการให้เลย
ถ้าซื้อเยอะๆเดี๋ยวพี่กรณ์อาจจะไปส่งเองที่หน้าบ้านนะครับ ใคร FC พี่กรณ์ก็สั่งสักลังนะครับเดี๋ยวพี่กรณ์
เดี๋ยวแว้นไปส่งหน้าบ้าน
เดี๋ยวแวะไปส่งหน้าบ้านนะครับ
มีมอไซค์เดี๋ยวแบกไปทั้งลังเลยครับ
น่าจะมีคนสั่งเยอะครับถ้างั้นพี่แจ็คก่อนเลยครับมาถึงส่งบนห้องเลยนะครับถ้างั้น
เนาะครับ โอเค
<laughs>
ยังไงก็ขอบคุณเพจตลาดนัดหัวดอด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับอร่อยจริงอร่อยจริง